และตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมนะคะมาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมค่ะ จากโครงการพฤกษาที่นี่เลยค่ะ The Connect วงแหวนรามอินทราสองค่ะ โครงการที่นี่นะคะเขาตั้งอยู่บนถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพนี้เองค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ โครงการแห่งนี้ค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลเลยในฝั่งของเลียบทางด่วนนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ในโซนของบางเขนค่ะ แนะนำโครงการนี้เลย เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลรามอินทราอีกด้วย ส่วนด้านในนะคะเขาจะมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยดูแลลูกบ้านอย่างดีเยี่ยมเลย และก็ยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ให้ลูกบ้านมาออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ ส่วนบ้านที่โบจะพาไปชมกันนะคะ บ้านนี้สภาพใหม่มากค่ะ น่าอยู่ขนาดไหนตามเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เข้าไปชมด้านในกันค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นด้วยกันนะคะ จะอยู่ที่ซอย ห้า ของโครงการค่ะ บ้านนี้จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ตารางวาด้วยกันนะคะ ซึ่งบริเวณโซนด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในของตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมโบแอบเห็นค่ะด้านหน้าบ้านที่เป็นที่จอดรถยนต์นะคะเขาจะกั้นห้องไว้อยู่หนึ่งห้อง ห้องตรงนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราสามารถทำเป็นห้องที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือ หรือว่าไว้ดูแลรถยนต์ของคุณก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนด้านในของตัวบ้านค่ะนี่ด้านในของตัวบ้านก็สภาพใหม่มากๆนะคะโซนแรกเลยก็คือมุมรับแขกค่ะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะสามารถวางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ได้เลย และก็ลึกเข้าไปด้านในของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารเอาไว้นั่งทานอาหารกับคนในบ้านได้เลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่าง ตรงนี้สามารถทำเป็นที่เตรียมอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับด้านหลังของตัวบ้านเลยค่ะ ซึ่งเขาจะมีส่วนพื้นที่ต่อเติมนะคะทำเป็นครัวไทย หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างไว้ตากผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชมต่อด้านบนที่เป็นส่วนพื้นที่ห้องนอนกันค่ะ ด้านบนชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ จะแบ่งออกเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน สอง ห้อง ห้องนอนเล็กทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ เป็นห้องพระหรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ เราจะเจอกับหนึ่งห้องน้ำด้วยกัน ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ก็มีพื้นที่ให้นะคะ พอสมควรนะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านในห้องน้ำเนี่ยเขาแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ปิดท้ายกันที่ห้อง Master Bedroom จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลย ห้องนอนนี้พื้นที่ถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะ ก็ตามขนาดหน้ากว้างของตัวบ้านเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนใหญ่วางเตียงไซส์ หก ฟุตได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆที่สามารถทำเป็นมุม walk-in closet ได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านเดอะคอนเนควงแหวน รามอินทรา สอง โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามแม็กแวลูคูบอน ขับตรงไปยังถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก สอง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ ทั้ง สาม ช่องทางเลยค่ะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดบ้านๆแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมนะคะ เข้ามาเลือกชมมากกว่า สองพัน รายการค่ะ อยากจะดูบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมงบประมาณเท่าไหร่ทำเลไหน คลิกเข้าไปชมได้ที่บ้านๆแอปพลิเคชันค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอตัวขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ